เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายเนี่ยถืออาวุธมีดเข้ามาแล้วก็ล็อกคอหญิงสาว แล้วก็ใช้อาวุธมีดเนี่ยแทงด้วยนะครับเพื่อจะก่อเหตุชิงทรัพย์บริเวณกลางลานจอดรถภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านพระราม2หลังจากที่ผู้เสียหายเนี่ยเธอไปออกกำลังกายแล้วก็เตรียมที่กำลังจะกลับบ้านครับ เจาะข่าวเตือนภัยวันนี้ครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในลานจอดรถของห้างแห่งหนึ่งย่านพระราม2จากภาพเป็นช่วงที่ผู้เสียหายกำลังจะกลับบ้านหลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จประมาณสักทุ่มกว่าๆครับเธอกำลังจะเลื่อนรถที่จอดขวางอยู่แต่ว่าขณะนั้นคนร้ายก็เดินตามมาด้านหลังแล้วก็เข้ามาล็อกคอเธอทันทีโดยที่ยังไม่ได้พูดอะไรนะครับ แล้วจากภาพเนี่ยจะเห็นว่าก็มีการยื้อๆกันอยู่เกือบๆ40 วินาที จากนั้นมีผู้ใช้บริการห้างคนอื่นขับรถเข้ามาตรงจุดนี้พอดีครับคนร้ายก็เห็นท่าไม่ดีจึงเอามือเนี่ยล้วงกระเป๋าสะพายได้กระเป๋าเหรียญไป กระเป๋าที่มีเหรียญ150 บาทแล้วในกระเป๋าเนี่ยมีบัตรเครดิตอีก1ใบได้ไปเท่านั้นแล้วก็รีบวิ่งหนีไป เมื่อผู้เสียหายคล้ายกับจะหมดแรงดูเหมือนจะเริ่มมีพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์เข้ามาให้การช่วยเหลือนะครับ หลังจากที่เกิดเหตุนี้ผู้เสียหายนำเรื่องราวมาโพสต์เพื่อเตือนภัยพร้อมกับบอกว่าจุดที่โดนแทงคือบริเวณแขนซ้ายแล้วก็ต้องเย็บถึง4เข็มบอกจริงๆแล้วตอนนั้นคนร้ายพยายามจะบังคับให้เธอขึ้นรถแต่เธอไม่ยอมทำตามโดยพยายามที่จะยื้อให้อยู่ในที่โล่งแจ้งเพราะเชื่อว่าทำให้มีโอกาสรอดมากกว่า ล่าสุดทางตำรวจสน.ท่าข้ามได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพนายนิกรอายุ 27 ปีผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปติดตามจับกุมตัวได้ที่ห้องเช่าไม่มีเลขที่ในซอยสแกงงาม 14 เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครพร้อมกับของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุก็มีหมวกมีเสื้อคอปกสีแดงมีเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวสีน้ำเงินกางเกงยีนขายาวสีดำเข็มขัดผ้าสีฟ้ารองเท้าผ้าใบสีดำและมีดพับสีดำที่ใช้ในการก่อเหตุ
ตอนนั้นผมว่าผมไม่ทำแล้วนะพี่
แล้วทำไมไปทำกับคนฟิตเนสรู้ก็มีตังค์อ่ะ
ครับมัน
แล้วถึงขนาดต้องแทงเขาเลย
ไม่มันผมไม่ได้แทงจริงพี่คือตอนนั้นนะพี่ผมแค่จะแบบว่าจะทำท่าเฉยพี่แต่ว่า มันผมทำครั้งแรกไงพี่มันก็เลยเผลอไปโดน
เฮ้ยมีการเตรียมตัวไปอย่างดีเลยนี่ว่า
แขน ครับผม
ใส่เสื้อถอดเสื้อ
แล้วอยู่แถวนี้มานานยัง
ซึ่งตัวผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่าที่ก่อเหตุลงไปทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบไม่ได้มีการเตรียมการมาแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็การก่อเหตุในครั้งนี้บอกว่าเป็นการก่อเหตุครั้งแรก เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธมีด และวันนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาธนบุรี เราสอบถามกับตำรวจในพื้นที่บอกว่าที่ห้างสรรพสินค้าดังกล่าวเนี่ยนะครับ ไม่เคยเกิดเหตุจี้ปล้นชิงทรัพย์ที่บริเวณลานจอดรถมาก่อนเลยครับนี่เป็นครั้งแรก เพราะว่าในพื้นที่ลานจอดรถของห้างแห่งนี้เนี่ยมีไฟส่องสว่าง แล้วก็ไม่ใช่ที่อับไม่ใช่ที่มืดแต่อย่างใดครับ